เด้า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 หมอแคนเด้าครับหมอแคนเด้า หมอแคนเด้าครับ ไม่แม่ไปไม่แม่ไปครับ ไหนมีค่าผ่านทางไหม เจ้าดูฟันหน่อยเร็วโอ้ยมันกินยา เป็นก้าวคักดีเป็นก้าวคักโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีแม่พีนะครับผม อืมครับ ตอนนี้กำลังดาก็เตรียมอาบน้ำนะครับเตรียมไปทำงานอยู่ที่พะเนียดนะครับผม วันนี้น่าจะอาบรอบที่สามแล้วมั้ง นี่นะครับ อาบน้ำก็ว่าสบายเลย อาบน้ำทุกวันนะครับวันละหลายรอบนะครับน้องดาวนะครับ ถ้าอาบน้ำหล่อมากครับ
เอาเอา เจ้าบ่ต้องมาเลย เราจะ
เจ้าก็จะไปเล่นกับพี่ดาวนะครับดู โอ้ยครับ
ไม่ได้ไปก็ต้องไป เวลาเป็นสาวคนไปไปเฮ้า เราท่านเป็นสาว เราเป็นสาวคนเฮ้า เอา นี่อ้วนเอา
น้องย่าเป็น ฮึบ ฮึบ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 ครับ นี่ครับ
เอา
สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับผม
เอาถอย ถอย
ไปไปเอากระมังมาล้างแตงโม
ไม่ไม่ถอย
เขียวออก แดดแดด ไม่แม่ไปไม่แม่ไปครับ ไหนมีค่าผ่านทางไหม ไอ้เกลือนั่งดีๆ
จะให้แม่ไปได้เป็นยังอุ้ยอ่ะ
เอาเดี๋ยว
โอ้ยจนเจ้าจนเจ้า เขาไปแล้วบาทนี่
เฮ้ย
ดาวถอยเร็ว
กับกล้วย
ไปใส่
เดี๋ยวเอาเอาไอ้แคนให้เอาก่อนเร็ว
อะไร
เอาแคนให้ดาวซ้อมก่อนเร็วก่อนไปทำงานเร็ว
ไปไปเอาแคนมา
เอา
ลงไปพี่วันจะลง
มา
ได้ลงไป
เร็ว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 
แคนอยู่ไหนถามเจริญ
นู่นนู่นนู่นเอานู่นเลยทางนู้นทางนู้น
นู่นนู่นแคนอยู่ไหน
มา
เจ้าอยู่นู่นนะครับ
เหงื่อกระเซ็นวันนี้เต็มใจ
เอาเต้นให้ดูก่อนฮึบ
น้องดาวเต้นนึบฮึบฮึบโอ้ยทั้งกินหนาทั้งเต้น
ฮึบ
อึบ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 เดาเดาเดาเต้นเบาๆครับโยกเบาๆครับโอ้โห
เต้นเบาๆ
กินข้าวเด้อ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเฮ็ดงานเลยที่บริมาได้
เอาไปกันไปกันอัน เอามือเอาหยาวกัน
โยกเบาๆครับโยกเบาๆครับ
โยกเบาโยกเบาโยกเบา
โยกเบาๆครับโยกเบาๆครับโอ้โหฮึบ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 โอ้โหโอ้โหสายเอวสายเอวโอ้โหต้อง
เอาแค่ไหนแค่ไหนดาว
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเด้าครับเด้าครับ
แค่ไหนดาวไม่ใช่ไม่ถูกทางนี่เออ เออเฮ้บ
เอา
เฮ้บเอาเต้นกับดาวด้วย
เอาเกียวเต้นเอา ฮึบดูครับดูครับโอ้โห ใส่ตูดใส่ตูดครับใส่ตูด
เฮ้ยดี
ใส่ตูดครับใส่ตูดครับ ใส่ตูดครับใส่ตูดครับใส่ตูดครับ ฮึบ โอ้โหโอ้โหหมอแกนะโอ้ยแกแกเต้นโอ้ย
เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
ฮึบฮึบ
เฮ้ย
โอ้โหนะครับ
ดีดีเฮ้บเอาใส่ขาด้วยใส่ขาด้วยใส่ขาด้วยเฮ้ย เอาใส่ขาด้วยเออ
เอา
มา เออใส่ขาด้วยใส่ขาด้วยบอกทุกคนไปฮึบ
ฮึบ ฮึบโอ้โห โอ้โห
ฮึบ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  ดีดีฮึบโยกด้วย
ดูครับโอ้โหปึ๊บปึ๊บ
ฮึบฮึบ
เด้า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 หมอแคนเด้าครับหมอแคนเด้า
เดาด้วย มา
หมอแคนเด้าครับ ฮึบฮึบฮึบ
โยกเลย
ฮึบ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 
เอาใส่ใส่สับขาด้วยสับขาด้วยเออ
โอ้โห ครับ ฮึบ ฮึบโอ้โห ว่าแต่พ่อสั่งครับทำได้หมดหนูดาวบอกนะครับ
มา
ฮึบ
ฮึบฮึบฮึบอ่าพอแล
พอ้แล้วนะครับ
วเอาขอบคุณครับก่อนเร็วเราจะทำงานแล้วครับ
มาฮะนะครับตอนนี้น้องดาวจะไปทำงานแล้วผมครับ
บอก เอฟซีเร็ว ครับสวยๆอะไรนะ
ครับโอ้โหน้องดาวไปทำงานแล้วครับแม่พีเราไปดู น้องน้อยกันต่อนะครับพี่ดาวไปทำงานแล้วหนูเป็นเจ้าจะ มีปฏิกิริยายังไงครับแม่พีครับเจ้ามานี่เร็ว เจ้า
เอาเลยไปทำงานเร็ว
ไปทำงานแล้วเด้อพี่ดาวไปทำงานแล้วเด้อเจ้า เจ้าเอ้ยโอ้ไม่สนใจพี่เลยบาทนี้กินนมอย่างเดียวดู ตูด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  มาสิครับมาสิครับ ตูดใครครับมาสิ มาสิครับตูดใครครับตูดใครครับโอ้โห บ๊ายบายนะอ้วน ค่อยกลับมานะครับตอนบ่ายๆนะครับตอนนี้ก็มาดู เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้า เจ้า เจ้าเอ้ย เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าทำไร ไม่ใครกินนมใครกินนมวะ ไม่ใครกินนมวะใครกินนมใครกินนมวะ ใครกินนมวะ ทำไมไม่เล่นกับพี่ปื้มเลย เป็นไรไม่เสียงมันอยู่นมเงียบเงียบอยู่ ทำไมไม่เล่นกับพี่ปื้มเลย ทำไม มานี่เลยเจ้ากล้วยกินมา โอ้ยกินนมเพิ่มพลังครับดูดูดู ดูเพิ่มพลังครับ โอ้ยนะครับ นี่พลังเหลือๆนะครับ พลังเหลือๆครับผมครับ พลังเหลือๆค่ะนะครับน้องกันเจ้า มา ให้ดูให้ดูดูหัวสิ ดูหัวสิ โอ้ยมีแต่ไส้เห็นไส้กับพี่ดาว เออเออเออ เฮ้ยตาเครื่องง่วงแล้วมันนี่ตาเครื่องง่วงวะ โอ้ยนะครับ อืมบรรยากาศ พี่ดาวไปทำงานนะครับน้องเจ้าก็อยู่กับแม่นะครับ อยู่กับแม่นะครับผมนี่ เจ้ามานี่เร็วไอ้เครือพาน้องเจ้าวิ่งแข่งดิ ที่แรกนึกว่าแบตหนูจันเจ้าจะเต็มนะแม่สี มันแบตใกล้จะหมดนะแม่สีวันนี้นะครับตาเริ่มแดงๆนะเหมือนง่วงนอนนะครับ ปึ๊บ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 แบตหมดจริงเปล่าแบตหมดจริงเปล่าโอ้โหกินยาโชว์แล้วกินยาโชว์แล้วฮะกินยาโชว์แล้วค่ะ เฮ้ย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 ตีตูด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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหัวมีแต่ไส้ จะใครอาบน้ำออก เจ้าเร็วเจ้าเร็วเจ้าเร็ว เจ้าเร็วเร็ว เร็ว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  ดูฟันหน่อยดูฟันหน่อยเร็ว ดูฟันหน่อย นี่ เจ้าดูฟันหน่อยเร็วโอ้ยมันกินยา เป็นก้าวคักดีเป็นก้าวคักโอ้ย ข้าปัญญาของกินเป็นนะเจ้าเอ้ย โอ้ย
ถ้ากะลงถ้ากะเหลาแม่ เออเขากินนี่สีเขาตองขวยไง
อืมอืมอืม อืม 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 อืมเจ้า ดูครับดู ดูใบหูนะแม่สีดูใบหูจับได้นิดนึงนี่ใบหูใหญ่ สวยครับใบหูสวยฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่านะครับผม โอ้ยเจ้าจะเฮ็ดอย่างคันนะคันคันถูถูถูนะถูถูถู ครับครับครับ <laughs> ดูดูเขาทำอะไรครับเขาทำอะไร คันเหรอเจ้า ถูอย่างเดียวครับถูทางเดียวถูอย่างเดียวครับนะ เล่นอึแม่ละเล่นแป๊บเดียวครับ โอ้โหเป็นชั้นๆเลยครับแม่พีครับดูครับเป็นชั้นเลย <laughs> ทั้งพุงทั้งขาทั้งคอนะครับมาเต็มระบบนะครับน้องเจ้าครับ อืมครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแม่พีถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ